สวัสดีครับพี่น้องครับ สดๆเราอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับว่างหัน ฝนเทลงมานะครับ ให้พี่น้องได้ชุ่มฉ่ำนะครับตอนนี้ ฟ้าเปิดแล้วแล้วครับนี่ นะครับ
เปียกมอดยอดพี่น้อง
<laughs> สวัสดีครับ
ครับสองร้อยยี่สิบสามคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
นี่ขอบคุณครับ มาครับพี่น้องจังไดกระทำการแสดงคือเก่ามื้อนี้นะครับ ตกแค่เดียวซะละนะครับขอให้ ขี้ฝุ่นบ่ไงเข้าดังนะครับ เป็นไงป๋าเบิดแท้บอกพยากรณ์อากาศ สวัสดีครับช่างเหลาสวัสดีครับ
ว่าหันว่า
ดินมันแก่นดีอยู่มันแก่น
ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงเองพอคิวๆไปนะ
แค่ครึ่งชั่วโมงอีหลีแต่ละ
ครึ่งชั่วโมงอยู่เรื่อยแต่มันบ่คิวอยู่แล้ว
บ่ชิวซะ
กันสิวกันขวนนี่เว้ย
เออเอาเบิดแท้มันบ่บัดเนี่ย
อาจจะน่าจะเบิดแน่นอน
กูละสอดแจ้ง จางปัง
ตกมาเวลานี่แหละ
นี่ครับฝากพี่น้องติดตามช่องลุงเปียะครับลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยังว่าอีกน้อยเดียวสิฮอดที่นั้นฮอดเจ้าอ่ะ
เท่าไหร่แล้ว
แสนหนึ่ง
เหลืออีกสี่ร้อยกว่า เหลือสามร้อยกว่า
ได้แสนนึงอ่ะ
เออแสนหนึ่งล่ะ
ปะโถ
อลังการ
ร้อยกว่าคน อีกร้อยกว่าคน
โอ้จีครบสองหมื่นน่ะเอาพี่น้องครับเบิ้งคลิปนี้จบแล้วผู้ใดว่าได้กดติดตาม
สิได้เฮ็ดของมาไหนแท้ล่ะผู้ใดอ่ะ
เข้าไปเลยครับ
น่าสิฮอด
ได้พอหาเมื่อ
อีกร้อยประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบคน
โอ้ย
โอ้ยฮอตรับประกันเลย โอ้ทีมบ่าวผู้ไทยมาแล้วนะครับนี่ ทีมไรสดน้องพี่น้องเข้ากลุ่มเลยครับสวัสดีครับพี่จุนได้ล่ะ สวัสดีครับโอ้พี่จุนน้ำก้นมา ครับ โอ้ยหมักบ่าวผู้ไทยนี่แหละมีแต่ทีมนี่มีแต่คนลองมาพี่น้องครับนี่ มาเลยเข้ากลุ่มได้เลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทบัญชีเดิมกันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับ
แถวมาใส่ โอ้ยนกนกมันมีหน่วยตา
อันไหนก็
อันนี้นกตาเสียไปน้ำฝน
โอ้
ฝนตกห้ามมาตาเสียเลย
เออ
ตาขาวเรื่องไม่ได้ตาแดงเลยด้วยน่ะ
เออ
สุดยอดแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์โอเค
ใส่ฉากนั่นก็ติเต็มไปหน่อยจังน้อยอยู่ดอก
หัวมันบ่มีติ
ฮะ
อยู่หัว ลำโพง
โอ้ยบ่เห็นดอกมันสูงเลยไปติดไหน
ฮะ
มันมีหมุงติด
เวนบ่
ไก่โพด
เฮ็ดให้นี้
ไก่มันไก่มันเลยบางไอ้นั่น
เอาไว้เครื่องเทอมก่อนบอกไว้มีเนี่ยซื้อไผ่อีกที่บ่
ค่อยๆปล่อยออกมาทีละหน่อยแล้วเนาะ
เอาลูกโป่งสวรรค์มัดหอย
ช่องปามหน้าได้คนติดตามไลน์ไปเลยแล้วตอนนี้
โอ้ตอนนี้ถึงแสนแล้วครับ
แสนแล้วบ่
ใกล้แล้วครับ
ขาดเท่าไหร่ครับ
ขาดอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าเนี่ย
นี่ครับช่องป๋าอำนาจสวัสดีครับผมโอ้ยจะพูดรอๆมาทีมบ่าวผู้ไทยไหม
ติดตามนะครับ
ครับ
ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ได้แสนแล้วครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็
อีกเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นครับ
ครับ
ตอนนี้สามหมื่นกว่า
ทายหกโมงเช้าลงหกโมงแลง
ครับ ของแปลกครับ เขามักซั่นล่ะครับ
<laughs> ช่องแปลก
ครับคืออาจารย์ยันนั่นล่ะก็สิบ้าๆบวมๆไปนะ
เออ เออ
คันลงปกติเก้าโมงโมงหนึ่งหกโมงบ่ลงกันพู้นล่ะไปลงตีหนึ่งตีสอง
ครับ
ถ่ายมื้อแลงก็ไปลงมื้ออื่น
เออ
แต่มีคนเบิ่งคือเก่า
ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เอื้อเฟื้อและอุปการะคือเก่าล่ะครับ
เด้อ
<laughs>
การลงคมคายไปป่าเนี่ย
ติดตามเน้นกดน้อยๆแต่ให้กดนานๆกดถี่ๆ
กดติดตามคนละสองเทียได้ป่ะครับ
แม่นอ้อมันมีอิหยังก่อ user หลายก็มีหลายเครื่องก็อยู่คนละเด้
เพิ่นกดเทียอยากติดตามกดที่สองเลิกติดตาม
เออแม่น <laughs> โอ้ยอย่าว่าเถาะ
ตั้งแต่สมัคร สมัครสิกดให้ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่
คันที่ไปกดติดตามมันต้องมี user ได้ไหมบ่
เออของผมกดบ่ได้เด้ของผมมันบ่มี
เออ
บ่มีแม่นบ่เออเนาะบ่เป็นหยังได้คือเก่าอะครับ
ครับว่าจะเข้าไปเบิ้ง
แม่นครับบ่กดติดตามก็ได้ว่าแต่เข้าไปเบิ่งแต่ว่าก็ดีคือกันนั่นล่ะ
ครับ
พี่น้องเราอะทำให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอยู่ดอกโอ้พี่น้องมื้อแลงมาเด้อครับฝนเซาแล้ว
โอ้มื้อนี้กินได้กินกะทิอร่อยดีกับเอ็มร้อยห้าสิบด้วยนะมื้อนี้ไหม
อ้าวโทรศัพท์
เหลียงเหลียงเขียวเขียวมาแล้ว
เอาลำโพงเลยกันนะ ของแลมโบของแลมของแลมโบ
ครับ
ร้อยลายเป็น
มีทั้งกล้องมีทั้งนี่ก็พอได้ได้อยู่เดะ
อันไหนครับ
บ่มีอันนี้มาใส่ให้มันเป็นฉากหลายเข้าไปอีกนะ
เมน
เป็นให้มันเต็มไปอีกนะ
แต่ว่าติดจังสี่งามกว่าได้เนี่ยเนี่ยติดอันนึงสูงอันนึงต่ำเหมือนกันนะ
บ่ใส่ส่ำนั้นล่ะ มันบ่มีตาซื่อดอก
ฮะ บ่นี่แม่เนี่ยเจ้าเจ้าเบิ้งมิติของอันนี้กับอันนี้อันไหนงามเหมือนกันเนาะ
มันก็สิไปอยู่จั่งใดสิให้ผู้ใดถือไว้ให้
ไอ้นั่นมาบ่ผมเห็น
มันบัง
เอา
รถรถ
ลำโพง
อันนั้นตั้งไว้ไหนด้วยนะ
ไอ้
มันบังลำโพง
โหนบังลำโพงโอ
คน้ถือไว้ซื่อๆโอ๊ย
แต่ว่างามดิเห็นปะ
แล้ว
โอ้รถเฮหน่วยสองมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็อีบึ้มบั้มให้พี่น้องได้ฟังแล้วครับนี่หน่วยหนึ่งแล้วก็ไทยรถเฮนะครับ
โอ้เวทีคืองามแท้วะ
ดู
ถามผู้ใดครับ ผู้ใดครับ
ปราบนาดหลาครับ
โอ้
ปวด
สวยอยู่เดะเนาะ
เออสวยอยู่ด้วยเนาะ
ใครแน่ ใครแน่
เออเลย
<laughs> เออ
<laughs>
บ่มีผู้ญ้องก็ญ้องเอาก็ได้บ่ได้ยาก
เออ สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
เนี่ย
เออ <laughs> เอาพี่น้องครับมื้อแลงครับ มาแล้วครับบรรยากาศฟ้าหลังฝน ฝนตกไปมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามแล้ว
ครับพอเมื่อกี้เกิดน้ำทะเลหนุน
ครับแม่นครับ มาแต่ไกลอิหยังเกาะอิหยังเกาะ มีแรงความกดดันอากาศเป็นช่วงๆ
เออ
ทำให้มีลมมรสุม
ฝนฟ้าคะนองกระจาย
เออ ฝนตกเป็นแห่งๆว่านะ
เออแห้งยังได้ฝนตกเป็นเปียกๆซะดอก
<laughs> เออจั่งใดมาว่าฝนตกเป็นแห่งๆว่าพี่น้อง
ฝนตกเป็นแห้งๆ เออ
<laughs> โอ๊ย เอาครับเว้านัวหัวม่วนครับ โอ้ บรรยากาศถูกฝนอยู่ อลังการเนี่ยบัดมาตั้งอยู่โดมบัดใหญ่เนี่ยบัดตั้งอยู่โดมบัดบ่จังซี่เนาะคนละอารมณ์เลยว่ะ
ชุ่มชื่นเนาะ ครับ ออกมานี่อาดลาดเลย
เอามาตั้งอยู่นี่แม่ว่ามัน ครับขนาดได้ครับพี่น้องเบิ่ง
เปิดเสียงออกมานี่คือยี่คัก
วบวบ
เสียงเอียงออกมาเกินเลย
วบวบ ยังเสียงกันอย่างทุบ ทุบก็ยังอาจารย์ท่านยันไปไหนเลย
จบสาวอ่ะ
เออเกี่ยวเศร้าเลย
แล้วไปใส่ระบุเนี่ย
เอาไฟก็หยอกวบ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 พี่น้อง มื้อนี้รถแห่สองคันครับกำลังประจำการนะครับรถแห่ ลำเพลินเต้ยเสด็จกับลำเพลินเต้ยเสด็จครับสองคันครับห่างผมไม่ห่าง ร้านตอนพ่อพ่อพ่อไปพ่อพ่อไป ครับพี่น้อง เสียนนท์เปิดเอาเจ้า ช่างเหลา
สวัสดีครับช่องป๋าอำนาจนะครับพี่น้องเบิ้งแล้วม้วนแล้วอย่าลืมกลับไปกดติดตามนะครับ ช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official
อันนั้นช่องไอ้เปียปิยะ ปิยะอะไรนะปิยะอะไรนะ
ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official
ปี ว่าฉายาไม่ยังก่อนยังก่อนน้ำบริษัทนะก่อน
ปิยะข้าผ้า
โอ้ย ตกลงเสียวยังเนาะ โอ้ยบ่เอาดอกปิยะคาผานี่โอ้ย
<laughs> สวัสดีครับ
ตั้งแต่เสียงอยู่ตรวจตรวจที่สิว่าข้าผาข้าผา เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ยะ ถ้าว่าเศร้าเห็นไรก็ดีว่านะ
โภชนาได้บ่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เอากลับมาย้ำเด็กกับแก้มเตรียมหันเนาะ
เอาเสียอามสวัสดีครับ ปิยะโภชนะ
<laughs>
โอ้ย คณะบันเทิงครับรูปแบบปิยะ ปิยะยังก็ อ้าว ตาตากำลังสัมภาษณ์
ที่เดียว ผู้สาวย่างสากมาเลยกล้องสั้นนึกๆๆ
ดีตรงนี้มันเป็นลานมันมันเป็นม่านเนาะมันเป็นม่านเอียงของน้ำก็เลยบ่ขัง
ครับหน้ามันบ่ขังหน้าเวที
ตกแห้งบ่ได้ก็เล่นได้ครับ
ครับ
แต่ว่าก็สถานที่หม่องกว้างๆก็ดีคง
หมองอยู่หมองเศร้าดีครับหน้าเวทีครับนี่เป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยครับ
แต่มื้อนี้รับรองว่าบ่มีน้ำขังครับตกชั่วโมงเดียวหรือสามชั่วโมงชั่วโมงก็ไหลไปแล้ว เจอกันครับ
นี่ช่างจ่อยอเมเจอร์นะครับมื้อนี้มา
วันนี้มาฟังอีกคือเก่าครับ
ขอบคุณ สำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของช่างจ่อยอเมเจอร์นะครับ
สุดยอดครับกลางแหลม
ครับ
กลางแหลมเมเจอร์ไม่ผิดหวังแน่นอน
กลางแหลม ต้อง อเมเจอร์นะครับของแท้แน่นอนนะครับ
พอดีเฮียมาอยู่ก็ต้องมาเองครับ
ครับ นี่แหละผู้เพิ่น เฮ็ดกับมือทุกใบเลยนะครับเนาะ
เมียนครับ ประกอบเองกับมือเป็นเป็นหมื่นๆใบแล้วครับผู้เดียวประกอบ
ครับ จากปีแล้วครับช่างจ่อยแต่เฮ็ด
ยี่สิบห้าปีครับ อยู่นี่
ยี่สิบห้าปีตั้งแต่ทำตู้อเมเจอร์มาเนี่ย
เมียนครับยี่สิบห้าปีแต่รุ่นสมัยรุ่นตู้โครงเหล็ก
ครับ
ตู้กระดูก
ครับตู้กระดูกที่เอ็ดปากร้อนเนาะ
เมียนครับตู้เบสก็จะเป็นตู้
ครับ
ดับเบิลยู ครับ
ตู้ ดับเบิลยูอันค้างหมู
ตรงนั้น เมียนครับ
ครับ
ตู้ ดับเบิลยู เขียนมา
สุดยอดเลยเลยครับ
จนมา
เห็นป้ายสีส้มๆแม่นรถพี่น้อง
คิด ครับ จนมาคิดค้นรุ่นนี้แหละประสบผลสำเร็จ
ครับ
ฝากนี้ได้อีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
กำลังจะเปิดตัว
ครับ
ผู้ใดอยากฟังก็ไปฟังอยู่โรงงานได้ครับ
ครับ อันนั้นเป็นเป็น
อีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
สองบวกสองนะครับเนาะ
ของเมเจอร์แมนครับสองบวกสอง
ครับ อีกหนึ่งเวอร์ชัน
ครับ
ครับ ตั้งแต่ไป demo มาเป็นยังไงครับ
โอ้กระแสแรงครับ
โอ้หลวงพ่อสร้างเพียบเล่นมาครับ
แมนครับ
ว้ายสองใบนี่
ครับ
ทัวร์เล่นมาครับ
ครับส่วนมากไอ้คนที่ถามราคา
ครับ
แต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดราคาว่า
อันนี้อันนี้ยังไม่เปิดราคาบ่ครับ
บ่ครับบ่ทันเปิดราคาครับ
อ๋อโอ้
แล้วก็รูปรูปลักษณ์ว่าตะแกรงสิเป็นแบบใดแบบใดก็ยังบ่ทันได้รู้
ครับ
ให้เพิ่นเป็นคนนั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวให้ทาง ลูกชายเราเป็นคนออกแบบ
ครับ
ตะแกรงว่าสิเป็นแบบใด
ต้องเบิ่งหน้าตารูปลักษณ์อีกแค่นึงเนาะ
ครับผม แม่นครับว่าสิเป็นแบบใดครับ
ว่าจะออกมาเขาโครงเดิม หรือจะฉีกแนวเลย
ครับผม
ฝากพี่น้องติดตามนะครับ
ครับสองคูณสอง
นี่คันเบิ่งง่ายๆกับช่างแอฟฟ้าครับ ช่างจ่อยอเมเจอร์
ครับ
นะครับ มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งตลอด
ได้ครับ
นะครับเอาขอบคุณช่างจ่อยหลายครับ
ครับผมครับ
เอาพี่น้องเข้ากลุ่มได้เลยครับ คืนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ บัญชีเดิมมันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแวงแฟนเพจสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
ครับผม